ธรรมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 ธรรมะคือความเป็นธรรมชาติ อะไรที่เป็นธรรมชาติ นั้นเรียกว่าธรรมะ จิตใจของเรามันเรียกร้องหาเจ้าของอยู่ตลอดเวลา ที่จะมายกตัวให้พ้นวัฏฏะ แต่แล้วเจ้าของพยายามเหยียบย่ำทำลายความรู้สึกของตัวเอง ให้มันเป็นไปตามแนวทางของความอยากของตัวเอง ตัวเองอยากอย่างไรก็ไปแต่อย่างนั้น จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันจะต้องเป็นไปตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
พวกไปอยู่ในป่า แล้วก็เอาของเข้าไป เอาของเข้าไปเสร็จ แล้วก็ไปนอนกินด้วยกันให้มันหมด แล้วก็กลับมา ไอ้คนที่อดอยู่ในป่าก็คืออดอย่างเดิม คนอยู่ในป่าก็อดอย่างเดิม กินน้ำพริกอย่างเดิม พระเณรที่ต้องเข้าไปอยู่ในป่า ก็คือไปฝึกอบรมตัวเอง ในด้านศีลธรรม ในด้านความอดทน พอผ่านการฝึกอบรมมาแล้ว ก็ออกมาช่วยงานครูบาอาจารย์ มาทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรม คือทำไมต้องฝึก ทำไมต้องอบรม ในภาคปฏิบัติ มันไม่ใช่ตำราเรียน ตำราเรียนนั่นว่าไปตามแถว ว่าไปตามอักขระพยัญชนะ แต่ในภาคปฏิบัติว่าไปตามแนวทางของจิตใจ การที่จะทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ มันว่าไปตามกระบวนการของผู้ปฏิบัติ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความถนัด เรามีความชำนาญ เขาเรียกว่าชำนาญในวาสี การเข้าที่ออกที่ การพิจารณากาย พิจารณาเวทนา พิจารณาจิต พิจารณาธรรม การพิจารณา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราเห็นว่าขันธ์ห้า มันเป็นส่วนอุปกรณ์การเดินทาง เราไม่ได้เห็นว่ามันเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา แล้วเราเห็นว่าเป็นอุปกรณ์ในการเดินทางในภาคปฏิบัติมันก็จะดีขึ้น อย่างทุกวันนี้คนไปเห็นอุปกรณ์การเดินทาง ไปเห็นเครื่องไม้เครื่องมือว่าเป็นเราเป็นของของเรา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เครื่องไม้เครื่องมือก็คือเครื่องไม้เครื่องมือเท่านั้น ในการเดินทางในการประกอบอาชีพประกอบหน้าที่การงานต่างๆ อย่างไปดูที่ศาลาพระโพธิคุต เครื่องมือที่ทำงานก่อสร้างอยู่ข้างบน ยังเหลืออยู่เต็มเลย ทั้งรถเข็นทั้งอะไรตัวอะไรสารพัด มันเป็นเครื่องมือ ในงานก่อสร้าง แต่งานก่อสร้างเสร็จแล้วบัดเครื่องมือนั้นก็ทิ้งอยู่ตรงนั้น ยังไม่ได้เอาไปชำแหละ เอาไปชำแหละที่ไหนก็ส่งเข้าร้านเศษเหล็ก ส่งเข้าร้านขาย ของเก่า เป็นเครื่องมือ แต่ทุกวันนี้เราไปเข้าใจว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ว่าเป็นเราเป็นของของเรา สุดท้ายมาก็เอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสใส่เข้าไปวันนี้ มันก็เลยไปกันยาวเลย จริงๆแล้วมันเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุ ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นธาตุแค่นั้น มันก็ไม่มีอะไร ที่มันจะมีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสอะไร แต่วันนี้เราไปเห็นว่ามันเป็นเราเป็นของของเรา มันก็เลยมีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสใส่เข้าไป เป็นปี่เป็นขลุ่ยกันเลยบัดนี้ พอๆกับหูขี้ทูด ไปพลวันกันเลย ฉะนั้นเราต้องแยกให้มันออก อะไรเป็นอะไร ไอ้ที่เราจะต้องไปอบรมตัวเองอยู่ในป่าในเขา ก็เพราะจะได้ไปแยกให้มันออกว่าอะไรเป็นอะไร พอเข้าไปอยู่ในป่า ป่านั้นมันไม่เป็นสมบัติของใคร ป่าก็คือป่า เมื่อป่าคือป่าแล้วบัดนี้ เราจะไปบอกว่ามันเป็นสมบัติของเราหรอ ก็ไม่ใช่ เพราะป่ามันคือป่า เราจะรู้หรือไม่รู้บัดนี้ มันก็ต้องรู้ เพราะป่านั้นมันมาช่วยอะไรเราไม่ได้ อย่างรอยช้างรอยเสือ เดินไปมาอย่าง อกสั่นขวัญเสียไปเลยแหละ นั่น คือคน ขึ้นชื่อว่าคน ไม่เข้าใจในความเป็นอยู่ของตัวเอง คนนั้นจะต้องเข้าใจในความเป็นอยู่ของตัวเอง ว่าตัวเองอยู่ในฐานะเช่นไร ตัวเองมีหน้าที่พลเมืองศีลธรรมแค่ไหน ต้องรู้จักสิทธิ์ของตัวเองที่จะทำ ถ้าหากไม่รู้จักสิทธิ์ของตัวเอง ไปลิดรอนสิทธิและเสรีภาพของคนอื่นนั่น มันก็เลยวุ่นวายกันไปหมด เกิดรบราฆ่าฟันกัน เพราะความโลภความโกรธความหลง เพราะไปริดรอนสิทธิและเสรีภาพของคนอื่น มันจะต้องปล่อยเป็นธรรมชาติของมันแต่ละคน เราจะต้องเข้าใจในความเป็นธรรมะคือธรรมชาติ อันนี้ไม่ใช่ เราอยากให้มันเป็นอย่างนู้น อยากให้มันเป็นอย่างนี้ จะต้องให้ทำเป็นอย่างนี้ อย่างนั้นทำเป็นอย่างโน้น มันไม่ใช่ ธรรมะคือความเป็นธรรมชาติ อะไรที่เป็นธรรมชาตินั้นเรียกว่าธรรมะ แต่บัดนี้ตัวเองไม่เข้าใจ ตัวเองใส่ทิฏฐิมานะ ใส่อาสวะ ใส่กิเลสเข้าไป มันก็เลยไปพลวันกันเลยบัดนี้ <coughs> ฉะนั้นมันจะต้อง ทำความเข้าใจกับตัวเองให้มาก ในการปฏิบัติมันไม่ได้มีอะไรเลย จิตใจของเราเนี่ยมันเรียกร้องหาเจ้าของอยู่ตลอดเวลา ที่จะมายกตัว ให้พ้นวัฏฏะ แต่แล้ววันนี้เจ้าของ พยายามเหยียบย่ำทำลาย ความรู้สึกของตัวเอง ให้มันเป็นไปตามแนวทางของความอยากของตัวเอง ตัวเองอยากยังไงก็ไปแต่อย่างนั้น จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันจะต้องเป็นไปตามธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า อย่างผู้เจ้าสอนกรรมฐานห้า เคยเอามาพิจารณากันไหม คนโดยทั่วไปก็มีกรรมฐานห้าด้วยกันทั้งหมด มันก็มีคนแก่ที่กรรมฐานไม่ครบ คือฟันมันร่วงไปหมด เด็กที่ฟันยังไม่เกิด มีอยู่แค่นั้น นอกจากนั้นมีเท่ากัน ถ้าพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง หรือพิจารณาเห็นเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ แต่บัดนี้ตัวเองทำไหม ไม่เคยคิดว่าจะทำเลย มีแต่ว่าจะให้คนโน้นทำอย่างโน้น จะให้คนนี้ทำอย่างนี้ ตัวเองไม่เคยคิดจะทำอะไรเลย ในเมื่อตัวเองไม่เคยคิดจะทำอะไรเลย มันก็เลยมีปัญหา โลกทุกวันนี้มีปัญหาเนื่องจากว่า มีแต่คนมีความรู้ แต่ความรู้นั่นต้องเอามาแบกมาหาม จริงๆแล้วความรู้ เมื่อเรารู้แล้วก็คือรู้มันก็จบ ไม่ว่ารู้นี่ทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์นี่เส้นทางจะดับทุกข์ แล้วก็จบ ไม่เห็นจะต้องไปรู้มันอีกเลย แต่วันนี้เราอยากเอามารู้อีก ก็เลยมาเป็นพลาวันกันกับตัวเอง สุดท้ายมาก็เลยเกิดอาการหงุดหงิด เกิดอาการนอกลู่นอกทางไปแล้วบัดนี้ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ จะต้องทำความเข้าใจกับตัวเองให้มาก อะไร มันเป็นคำสอนของผู้เจ้าอะไรที่ไม่ใช่คำสอนของผู้เจ้า อะไรที่เป็นคำสอนของพญามาร เราไป เข้าข่ายอยู่ในคำสอนของพญามารทั้งหมด พญามารมันเสี่ยมสอนเรา
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1